นี่เป็นภาพมุมสูงบริเวณดอยพระบาทเขตรอยต่อ 3 อำเภอของจังหวัดลำปาง จากเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินสำรวจของทหารมณฑลทหารบกที่ 32 ร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดลำปาง และสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปาง หลังจากเมื่อวานนี้ครับเกิดไฟป่าบริเวณดอยพระบาทด้านทิศตะวันออกในเขตชุมชนอิ่วเมียน และชุมชนบ้านผาลาด หมู่ 4 ตำบลพระบาท อำเภอเมืองลำปาง ล่าสุดพบว่าสถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติ ไฟป่าที่ลุกไหม้ดับลงเกือบทั้งหมด เหลือเพียงกลุ่มควัน 3-4 จุดบริเวณผืนป่าริมถนนทางลงเนินกิ่วพระเจ้า ถนนวชิราวุธดำเนิน ฝั่งบ้านผาลาด ซึ่งเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ กรมอุทยานและทหารได้เดินเท้าเข้าดับไฟ และก็เฝ้าระวังไฟที่อาจจะปะทุซ้ำ ส่วนมาตรการป้องกันระยะต่อไปจะมีการลาดตระเวนของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และอาจจะประสานขอกำลังทหารเข้าไปประจำในพื้นที่กลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการลักลอบเผาป่า รวมทั้งเข้าไปทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ ให้คอยสังเกตคนแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ที่อาจจะลักลอบเผาป่า ซึ่งจะเป็นส่งผลกระทบต่อคุณภาพของอากาศ รายงานคุณภาพอากาศของกรมควบคุมมลพิษวันนี้ครับภาคเหนือจะมีจังหวัดที่ค่าฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐาน 7 จังหวัด คือจังหวัดเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน แพร่ สุโขทัย และพิษณุโลกครับ